หมวกบ่มีบ่ใส่ดอกพวกเจ้าบ่ได้ออกแดดดอก
คือยังฟ้อนเป็นยายนี่ฉันบ่ฟ้อนบ่ค่อยเป็นเลยเดี๋ยวนี้
โอ้คันสั่นมือบ่เป็นจั่งซี้บ่หงิกจั่งซี้ซั้นก็ไปฟ้อนคันขาแข็งนะ
ฟ้อนดูๆซั่นวะ
เขาก็ฟ้อนเพลงนี้ละอีกอะเพลงหนึ่งอะออกมาใหม่เนี่ย เซิ้งเนี่ย งามหยังตั่วเขาเป็นหมู่กันเขาฟ้อนน่ะ
ข่อยเที่ยวมาข่อยก็ไปออกกำลังกายนำเขาสองเที่ยเดี๋ยวแต่ก่อนๆตัว
พวกยายกัญญายายซ้อนขนาดยายซ้อนฟ้อนบ่เป็นแล้วมาออกพวกยายแปนยายใด
อืมเขาก็ยังเป็น
เฒ่าๆมาเบิดนั่นน่ะแต่งตัวมาเบิดแล้ว
แม่นมาออกมาฟ้อนนะ
เออมาเข้าชมรมเนี่ย
อ๋อ
ออกกำลังกายยามมื้อแลงน่ะ ห้าโมงเขาก็แต่งตัวมาแล้ว เขาเปิดเพลงอยู่พี่ แต่ไปนั่งเบิ่งมันก็เพลินด้วยล่ะ <laughs> พวกยายกัญญายายสม
มื้อนี้เขาก็สิมาฟ้อน
ยายกัญญาเขาเพิ่นก็บ่เฒ่าเนาะ
อืมเพิ่นผู้น้อยเพิ่นก็ไปแต้ไปแต้